สวัสดีครับ DRMK STEEL วันนี้เราก็จะมาขึ้นหน้าใหม่กันนะครับ ก็คือจะเป็น Bolt Connection นะครับ ก็มาคลิกที่แถบ Bolt Connection กันนะฮะ ก็ตอนนี้ยังเพิ่งคิดได้ 4 ตัว เดี๋ยวก็ว่าจะทำเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ใน Bolt Connection เนี่ยก็จะเป็นจุดต่อที่เป็นใช้สลักเกลียวนะครับ หรือ Bolt ก็จะเป็นจุดต่อในลักษณะที่เบสิกก่อนนะครับ แล้วก็จุดต่อที่ มีความ advance แล้วก็ใช้ในอาคาร นะครับ จะอยู่ใน building connection นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็จะมีจุดต่อที่ ผสมกันระหว่าง bolt กับ weld ด้วยนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ เราก็จะเริ่มจากวันนี้จะเป็นจุดต่ออย่างง่ายก่อน <laughs> ก็ลองทำดูก่อนนะครับ ก็จะเป็น simple connection ซึ่งก็จะเป็นจุดต่อที่รับแรงดึงโดยตรงนะครับ ก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับ พอคลิกไปปั๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะมีให้ใส่ชื่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีปุ่มโหลด save สำหรับการบันทึก แล้วก็การนำกลับมาใช้ได้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Report นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคุณสมบัติของเหล็ก นะครับ ซึ่ง เราก็จะให้ใส่ก็ได้แก่กำลังคลากของแผ่นเหล็กนะครับ แล้วก็กำลังประลัยแผ่นเหล็ก FU แล้วก็โมดูลัสยืดหยุ่นค่า E นะครับ แล้วก็ทีนี้ที่เพิ่มขึ้นมานี่ก็จะมีสลักเกลียวนะครับ ก็จะมีให้เลือกเป็นชนิดของสลักเกลียวนะครับ ชนิดของสลักเกลียวเนี่ยเราก็จะมีอยู่ด้วยกัน A307 A325N อันนี้ก็จะเป็น include ก็คือเกลียวอยู่ในระนาบเฉือนนะครับ ถ้าเป็น X นี่ก็คือเกลียวอยู่นอกระนาบเฉือนนะครับ ถ้าเป็น A409N ก็เช่นเดียวกัน เกลียวอยู่ในระนาบเฉือน A409X เกลียวอยู่นอกระนาบเฉือนนะครับ ก็จะมีเป็นชนิดของสลักเกลียวให้เลือก นะครับ ช่องต่อมาก็จะเป็นขนาดของสลักเกลียว อันนี้ท่านสามารถใส่ได้เลยว่าจะเอากี่มิลนะครับ แต่ผมรู้สึกจะจำกัดขนาดเล็กสุดเอาไว้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะเล็กเกินไปนะครับ ช่องต่อมาก็จะเป็นการใส่ แรงกระทำนะครับ แรงดึงที่กระทำนะครับ ความยาวของจุดต่อนะครับ ความกว้างของแผ่นเพลทซึ่งอันนี้ถ้าน้อยเกินไปเนี่ยก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ก็คือเราก็ จะมีระยะขอบด้วยนะครับ EX กับ EY อันนี้ผมก็จะใช้ที่ 1.5 เท่าของขนาด ของสลักเกลียวนะครับ ส่วนระยะห่างน้อยที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3 เท่าของสลักเกลียว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันไม่เพียงพอเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วก็ทำการปรับค่า B ให้เราโดยอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมลองเพิ่ม NY ดูจาก 2 เป็น 3 นะครับจำนวนสลักเกลียว 3 แล้วก็กด compute จะเกิดข้อความแจ้งเตือนว่า ความกว้าง B ไม่เพียงพอนะครับ แล้วเราโปรแกรมก็จะปรับ ความกว้างให้อัตโนมัติเป็น 3 อย่างนี้นะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะ ปรับให้เป็นตัวเลขที่เป็นเลขจำนวนเต็มได้ สักหน่อยเป็น 16 อย่างนี้ก็จะอยู่ได้แล้ว นะครับ อันนี้ถ้าผมปรับเป็นแบบเดิมก่อน ผมก็อาจจะใส่ B ไปน้อยๆหน่อย 6 นะฮะมันก็จะแจ้งเตือนอีก ก็บอกเป็น 10.8 แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นเลขจำนวนเต็ม อันนี้เราให้ผู้ใช้ช่วยคิดเองหน่อยหนึ่ง <laughs> รูปก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม สลักเกลียวที่ใส่เข้าไปนะครับจากทั้งขนาดแล้วก็ระยะห่างต่างๆนะครับ การตรวจสอบเราก็จะตรวจสอบกำลังของตัวแผ่นเพลทด้วยนะครับ ก็จะมีสูตรก็คือ 0.6 FYAG นะครับ แล้วก็สูตร 0.5 FUAE ก็คือหักรูเจาะนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะมีการเช็คกำลังของ bolt นะครับ ก็จะมี shear strength แล้วก็ bearing strength นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการตรวจสอบ block shear ด้วยนะครับ ก็ให้ผ่าน มีค่ากำลังมากกว่าแรงที่มากระทำก็จะโอเคทั้งหมดนะครับ ถึงจะสามารถทำการเซฟ ได้นะครับ แล้วพอคำนวณอันนี้ก็จะเป็นการคำนวณง่ายๆ แล้วก็จะเช็คอยู่ 5 เงื่อนไขนะครับ ต่อมาพอคลิกที่ปุ่ม Report นะครับ ก็ จะเป็นรายการคำนวณ แสดงออกมา ก็จะละเอียดขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็ลองทำแบบง่ายๆดูก่อนนะครับ อันแรกนะครับ แต่ผมว่าก็ ดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันก็ จะจำเป็นที่จะต้องมีตัว basic ไว้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้เอาไปใช้ในตัวที่มีความซับซ้อนต่อไปนะครับพอคลิกปุ่ม Print ก็เลือกเป็น PDF Creator แล้วก็ Print เหมือนเดิม แล้วก็จะได้ไฟล์ PDF อันนี้เป็น report แบบหน้าเดียวนะครับ ก็จะง่ายนะ แล้วก็จะได้ไฟล์ PDF ขึ้นมานะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบอย่างง่ายก่อนนะครับสำหรับวันนี้ Simple Connection ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ